ครับแม่มื้อนี้เก็บผักกระแยงส่งตลาดจักโลครับ ประมาณจักโลมื้อนี้
มื้อนี้ 30กว่าโล
30กว่าโล
จ้ะ
โลละ
โลละ10 10 20กว่าบาท 25จ้ะ
20กว่าบาท แปลว่าถุงหนึ่งนี่ประมาณ
200 5โล 200 จ้ะ
200 200นะครับเนาะ มื้อนี้ได้จักถุงประมาณ
มื้อนี้ได้15ถุง
15ถุง2,000 2,000กว่า 3,000ป๊าดเก็บแต่ดึกปานใดเนี่ย
จ้ะจ้ะ เก็บประมาณตี 5
ตี 5มาฮอดประมาณ6โมงเช้า7 โมงนี่ก็แล้วนะครับเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
เก็บตอนเช้าแล้วก็ส่งตลาดหรือว่าเพิ่นมารับตอนแลง
เพิ่นมาหับเอาถึงบ้านจ้ะ
เออปลูกจักเดือนครับได้เก็บ
อันนี้25มื้อจ้ะ
25มื้อสามารถ
แม่น
หาเงินในเฮาได้มื้อละ2,000ได้แล้วนะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เก็บโดนมาได้ครับบาดเนี่ย
เก็บประมาณลอกละ6มื้อ
6มื้อแต่ว่าหมุนเวียน
จ้ะ จ้ะหมุนเวียนรอบหน้า
เก็บได้ทุกวัน
จ้ะเก็บทุกมื้อ
พื้นที่ที่เฮาใช้ในการเฮ็ดผักกระแยงเนี่ย
ประมาณไร่หนึ่งค่ะ
ไร่หนึ่งสามารถหาเงินได้มื้อละ
จ้ะ จ้ะ
2,000โดนปานใดครับบาดเนี่ย
ประมาณวนได้เดือนหนึ่งก็10มื้อจ้ะ
เฮาสามารถเฮ็ดได้ตลอดบ่ครับบาดเนี่ย
แม่นสิได้มาพักอยู่แค่อาทิตย์หนึ่งก็ต่อ
เฮ็ดได้ตลอดเนาะ อ๋อโอ้ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจถ้าเทียบกับเฮ็ดนาเป็นไงครับ
แม่นจ้ะ บ่สู้ปลูกผักขะแยงจ้ะ
<laughs> เฮ็ดนา1ไร่ได้จักบาท
<laughs> บ่ได้พอ2-3พันสมัง
เฮ็ดนาผักกระแยง1ไร่ได้จักบาทครับ
โอ้ได้6-7หมื่นพุ่นเด้อ
6-7 หมื่นจักเดือนจักเดือน
แม่นจ้ะ เดือน10มื้อ
1เดือน10วัน
เออ
ได้6-7 หมื่นเลย
จ้ะ
โอ้ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจแห้งๆเลยนะครับ
แม่น แม่นจ้ะ
ซื้อพันธุ์ซื้อได้ยังไงครับ
พันนี่ถุงละ300จ้ะ
ถุงละ300นะครับสิแพงกว่าจักหน่อยเพราะว่ามันต้องเป็นไอ้ต้นแก่นะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ แม่น
ต้นที่มีอายุแน่แล้วก็
จ้ะ
สามารถเป็นต้นพันธุ์ได้ถุงละ300 300ปลูกได้หลายปานใดสมมุติว่าหนึ่งงาน
แม่น หนึ่งงานนี่ประมาณอยู่10กว่าถุงจ้ะ
จักใส่จักถุง 10กว่าถุงประมาณ
15ถุง
2-3,000ประมาณ 3,000กว่าบาทนะครับสามารถปลูกได้หนึ่งงาน
แม่น จ้ะ จ้ะ
หลังจากที่มันโตแล้วประมาณ1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์สามารถขยายพันธุ์ได้
แม่นจ้ะ
จาก 1งานเป็น2งานเป็น3งานเป็น1ไร่
แม่น แม่นจ้ะ
ภายในเดือนเดียว
แม่นจ้ะ
โอเคถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะครับขอแค่มีตลาดเนาะขอแค่มีตลาดก็สามารถปลูกแล้วก็สร้างรายได้อย่างอลังการได้เลยครับขอบคุณเลยครับผมสวัสดีครับ
จ้ะ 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 สวัสดีค่ะ